อันนี้นะนี่คือหนึ่งเสาที่เขาจะตั้งนะคะ ค่ะแล้วก็มีเสานี้ เสานี้เสาหนึ่ง ก็คือจะเฉียงเฉียงไปด้านนู้นแล้วก็อีกเสาหนึ่งก็นั่นหว่างมะม่วงต้นนี้ ต้นนี้ไหมเหรอ หว่างต้นนี้ที่แม่กำลังเดินไปดู เดินไป ต้นก็จะข้ามมาประมาณนี้ เขาบอกว่าเสาแปดเมตรนี่สูงกว่าต้นมะม่วงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู แต่ตอนนี้โทรหาลองไม่มีคนรับเลย นี่ต้นมะนาวเลยมีลูกมะนาวด้วย นี่แม่เดินไปดู นี่เดินผ่านป่ามา นี่คือเขาขุดฝั่งนู้นก่อนแล้วเขาก็ อ้อมไปข้างหน้าล็อกเพื่อที่จะไม่ต้อง ตัดท่อของเรา นี่นี่แม่ไปดูก็คือต้นนู้น ต้นหนึ่ง นี่ ก็คือเสานี้ ต้นตรงนี้ สุดตรงนี้ใช่ไหมคะแนวตรงมาสุดตรงนี้แล้วก็จะเฉียงไปต้นมะนาวแล้วก็ไปหา เอ่อบ่อบาดาลนู่นเลย นี่ แล้วแม่จะเดินไปไหน นี่ เขาก็ ขุดชิดริมเขตดีจังเลย
เมตรนึงไง
หนูว่าเมตรกว่า
เนาะ
หนูว่าแม่ลงไปเกือบมิดหัวเนี่ย
อ๋อเมตร
เนี่ย ดูในรูปดูในกล้องเหมือนไม่ลึกอะแต่ลึก แล้วแม่จะไปไหน
ไม่รู้
จะไปดูทำไม ดูทำ แม่ทำ รองเท้าอีก แล้วแม่จะออกไปทำไมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเอาแมคโครมาทีหลังเลย
ฮะ
แมคโครเขาต้องอาศัยเสามาทีหลัง
อันนั้นเสายกไอ้เขาก็ใช้เครื่องยก อันนี้แมคโครมาขุดไง โอเคนะก็คือเสานี้ แล้วก็ยิงไปนู่นเลยยิงเฉียงเฉียงไปนู่น ยิงเฉียงเฉียงไปตรงเนี่ยค่ะ ตรงกลางระหว่าง อยู่ประมาณต้น มะม่วงกะล่อนนั้น แล้วก็เฉียงไปต้นนู้นเลย ไปบ่อบาดาลโอเค